อัสสลามุอะลัยกุมคร
มุอะลัยกุมั
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายอัครวินมามะ ชั้นป .สี่ ทับหนึ่ง พี่ยาซีนะครับ ส่วนนี่คือน้องผมนะครับ
อาซานนะครับ เด็กชายอัครพงศ์มีมามาครับอยู่ชั้นสองทับหนึ่งนะครับ
สำหรับวันนี้เราจะมาทำไอศกรีมโดยที่ไม่ต้องใช้ตู้เย็นหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ น้องอาซานครับ วัสดุอุปกรณ์วันนี้มีอะไรบ้างครับ
นม ช้อนถุงซิปเล็ก ถุงทิปซิปใหญ่
แบบนี้นะครับ
ห้า
เกลือ เค็มมากเลยครับ น้ำแข็ง เย็นมากเลยครับ
เรามาเริ่มกัน เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ
ครับ
อันดับแรกเราต้องใส่นมเนี่ย นมที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ในถุงซิปเล็กนะครับ แล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โดยที่ไม่ให้อากาศเข้าไปในนี้เลยนะครับ และปิดถุงซิปให้แน่นเลย ส่วนถุงซิปใหญ่เนี่ย เราเอาไว้ใส่เกลือกับน้ำแข็งนะครับ
ครับ
ลงไปเลยนะครับ นมที่เราใส่ในถุงซิปเล็กนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ และปิดถุงซิปใหญ่ ให้แน่นเลยนะครับ และเราก็ต้องปิดถุงซิปให้แน่น และเขย่ากันเลยนะครับ หลังจากที่เราเขย่า ผมได้ผมได้ใช้เวลาในการเขย่าประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ จะเห็นได้ว่านมช็อกโกแลตเริ่มแข็งตัวแล้วนะครับ งั้นเราเอานมเนี่ยไปใส่ในถ้วยและทานกันเลยนะครับ
เค็มมากเลยนะครับ ไอศครีม
ตักใส่ถ้วยกันเลยนะครับ
มากเลยครับพี่ยาซีน
แหม น้องอาซานกินใหญ่เลยนะครับ ที่นมช็อกโกแลตกลายเป็นไอศครีม เพราะว่า คุณสมบัติของเกลือ หนึ่ง มีความเค็ม สอง เป็นสถานะเป็นของแข็ง ซึ่งถ้าเราจะทำให้เกลือละลาย เราต้องใช้ความร้อนนะครับ เพราะเหตุผลนี้เราจึงใช้เกลือใส่ในน้ำแข็ง เพราะเกลือจะดูดความร้อนของน้ำแข็ง ออกไป ออกไป น้ำแข็งก็จะเย็นขึ้น เย็นขึ้น เย็นขึ้น ส่งผลต่อนมที่เราแช่ในน้ำแข็ง นมซึ่งที่แช่อยู่ในน้ำแข็ง จะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นไอศกรีมที่เราทานกันอยู่นั่นเลยนะครับ อร่อยไหมครับน้องอาซาน
อร่อยครับ
สำหรับการทดลองนี้พวกเราทำสำเร็จ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนวะอะลัยกุมุสสลาม ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย